เงินทองหายากจริงหรือ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ วันนี้อาจารย์จะพูดถึงความคิดเก่าๆ ที่เราเคยโดนโปรแกรมโดนสั่งจิตไว้ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ และก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอเหมือนกัน อาจารย์ก็เจอเช่นเดียวกัน เราเคยถูกโปรแกรมเคยถูกพร่ำสอนว่าเงินทองมันหายากเวลามีเงินมีทองแล้วต้องเก็บให้ดีๆ เดี๋ยวมันจะหมดระวังถูกโกง อย่าไปลงทุนกับใครนะ อย่าไปเชื่อใจใครนะ ใครคุ้นๆบ้างแบบนี้ อาจารย์เป็นคนหนึ่งแหละที่โดนโปรแกรมตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าเงินทองมันหายากนะ เวลาหาเงินได้มาเนี่ยเก็บไว้นะ อย่าไปใช้ เพราะว่าเวลาต้องการเนี่ยมันต้องใช้เงิน นะ แล้วก็เอ่อเวลาทำอะไรก็ตาม อย่าไปลงทุนกับใครเด็ดขาด อย่าไปลงทุนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันขาดทุนเงินมันจะหมด หรือแบบว่าระวังถูกโกงอะไรแบบนี้ เราก็จะเจอข้อมูลแบบนี้ด้วยในฝั่งที่ที่ถูกสั่งให้เราบอกว่าเงินทองหายาก ซึ่งอาจารย์ก็คิดว่ามันเงินทองมันหายากจริงๆในสมัยก่อนเนาะถอยไปเมื่อสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ไอ้คำคำนี้คือคุณพ่อคุณแม่ก็สอนมา ครูบาอาจารย์สมัยก่อนก็สอนมา เราถูกอบรมแบบนี้ว่าเงินทองมันหายาก มาถึงจุดนี้มาถึงตอนนี้เมื่ออาจารย์ได้เรียนรู้พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึกมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย คุณทราบไหมว่าไอแนวคิดเงินทองหายากเนี่ยสมัยก่อนก็ยังก็ยังมีอยู่ แต่ปัจจุบันเนี้ยอาจารย์ก็ได้ทำการลบล้างลืมไอ้คำพูดว่าเงินทองหายากออกไปจากจิตใต้สำนึกของอาจารย์ เพราะว่าถ้าเรายังเก็บคำนี้อยู่ข้อมูลนี้อยู่ เวลาเราทำงานอะไรก็ตาม เวลาเราทำธุรกิจอะไรก็ตาม มันจะขึ้นมาทำงานทำให้เราสำเร็จไม่ง่ายเลย ทำงานก็ กว่าจะหาเงินได้เนี่ยโอ้โหแบบหืดขึ้นคอ หรือทำธุรกิจกว่าจะได้กำไรสักหน่อยเนี่ยมันจะต้องเอ่อฝ่าฟันอุปสรรคแย่งชิง มันจะต้องไปต่อสู้ไปต้องไปเล่นแร่แปรธาตุพลิกแพลงกว่าจะได้เงินกว่าจะได้เงินทองเนี่ยทรัพย์สมบัติหรือกำไรเข้ามาอยู่กับตัวเรา แล้วพอเรามีเงินอะไรเข้ามาปั๊บเราจะจะมีความรู้สึกอะไรที่เรียกว่าโอ้ยมันมันมันเดี๋ยวมันหมดกลัวมีความกลัวเกิดโฟเบียขึ้นมาว่าเงินมันจะหมด กลายเป็นข้างในมัน มีภาวะ ตื่นตระหนกหรือความกลัว ว่าจะจน เนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเพราะมันจริงๆมันมีหลายขั้นตอนเนาะแต่วันนี้อาจารย์จะไม่พูดไปไปเยอะๆอาจารย์พูดแค่ว่าไอ้เงินทองเนี่ยมันหายากจริงหรือ มันอยู่ที่คุณได้รับข้อมูลแบบไหนตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณผ่านการ อบรมพร่ำสอนจากคุณพ่อคุณแม่จากญาติผู้ใหญ่จากครูบาอาจารย์จากเจ้านายและจากเพื่อนฝูงก็ตามเนี่ยลองดูซิว่าเราเคยถูกโปรแกรมคำเหล่านี้ไว้ไหมเช่นเงินทองมันหายากเนาะอย่างที่อาจารย์กล่าวไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยคำเหล่านี้ถ้าคุณยังมีความรู้สึกและมีความคิดแบบนี้อยู่ทุกครั้งเวลาคุณทำงานหรือเวลาคุณได้เงินมาหรือเวลาจะทำงานหาเงินสักอย่างหรือทำธุรกิจเพื่อจะได้เงินสักสักก้อนหนึ่งเนี่ยและความคิดว่าเฮ้ยเงินมันหายากเว้ยเฮ้ยงานมันงานมันต้อง ทำเยอะๆทำยากๆแล้วถึงจะได้เงินเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวได้มาแล้วต้องกลัวสารพัดกลัวเนี่ยแสดงว่าคุณมีปมแล้วล่ะครับคุณมีปมเรื่องวิธีคิดเงินทองหายากเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของคุณเมื่อไหร่ไม่รู้จากใครก็ไม่รู้เพราะว่าแต่ละคนผ่านประสบการณ์ชีวิตผ่านการสื่อสารระดับจิตใต้สำนึกไม่เท่ากัน เนาะ อาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณรู้วิธีการลบล้างลืมเอาไอ้คำว่าเงินทองหายากออกไป นะล้างออกไปซะเลยแล้วลองโปรแกรมใหม่ว่าเงินทองหาง่าย เงินเนี่ยฉันทำงานอะไรก็ได้มาอย่างง่ายๆฉันทำธุรกิจอะไรก็มีกำไรได้อย่างง่ายดายฉันทำอะไรก็ตามก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยแล้วฉันก็เก็บเงินได้อย่างง่ายๆและเงินก็มีเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นตลอดเวลาเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าอะไรก็แล้วแต่ มันต้องเปลี่ยนเป็นโปรแกรมแบบนี้มันต้องเปลี่ยนเป็นโปรแกรมว่าเมื่อฉันลงทุนอะไรก็ตาม เงินก็รักฉันฉันก็รักเงินเพราะนั้นฉันลงทุนเท่าไหร่ก็กลับมาอย่างมหาศาลอะไรแบบนี้เป็นต้นคุณจะต้องใส่แบบนี้เข้าไป คุณต้องใส่แบบนี้เข้าไปและมีความเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจิตใต้สำนึกของคุณจะพาคุณไปลงมือทำแบบนั้น แน่นอนคุณบอกว่าก็พูดอยู่ทุกวันก็ฟังก็ฟัง เทปเสียงคนเยอะแยะมากมายครูบาอาจารย์มากมายพูดถึงดึงดูดเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ก็โปรแกรมใน YouTube อะไรก็เยอะแยะมากมายก็พูดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยมันไม่เห็นมันรวยสักที อาจารย์ก็จะบอกว่าไอ้เงินทองหายากอ่ะ ที่คุณยังเกิดขึ้นอยู่มันยังไม่ได้เอาขยะในจิตปมในใจออกครับเพราะฉะนั้นการทำงานมันก็เลยไม่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ การทำงานมันก็เลยมีการสะดุดของการโปรแกรมจิตของจิตใต้สำนึกที่เขาจะสื่อสารหรือเขาจะช่วยให้คุณ ส่งผลให้คุณสำเร็จในการในการที่คุณจะดึงดูดเงินทองเข้ามาให้มันเป็นว่าเงินทองหาง่ายนั่นแหละมันก็ยังไม่เกิดขึ้นพอมันสักทิ้งสักระยะหนึ่งมันเลยกลายเป็นว่าคุณไม่เชื่อแล้วคุณไม่เชื่อว่าเงินทองมันหาง่ายอีกแล้วตามที่คุณฟังเสียงฟังโปรแกรม มันจะกลายเป็นเงินทองไม่ง่ายอีกแล้วแล้วคุณพอคุณไม่เชื่อพอคุณไม่เชื่อปั๊บมันก็จะเกิด อะไรครับ ไม่ทำงานเพราะว่าการทำกับสั่งจิตใต้สำนึกการสื่อสารจิตใต้สำนึกมันต้องมีความเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจิตสำนึกเป็นตัวเลือกเนาะอาจารย์ก็จะฝากไว้ว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ เรื่องเงินเงินทองทองจำไว้นะครับเงินทองหาง่ายหาได้อย่างง่ายดายและเก็บได้อย่างมากมายมหาศาลไม่ว่าทำธุรกิจกิจการงานใดๆฉันได้เงินได้ทอง และทรัพย์สินอย่างง่ายดายถูกต้องถูกวิธีถูกกฎหมายและถูกกติกาจรรยาบรรณได้อย่างดีเยี่ยม แบบนี้แหละครับแล้วคุณก็จะหาเงินทองได้อย่าง ง่ายดายจริงๆนะครับแล้วเราพบกันในคลิปหน้าวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ